ห้า มรณสัญญา หมายถึงตรึกหรือกระทำไว้ในใจโดยแยบคายว่า ทุกชีวิตเกิดมาแล้วย่อมมีความตายเป็นที่สุด ไม่มีใครเลยจะมีชีวิตเป็นอมตะ การพิจารณาความตายของบุคคลอื่น จัดอยู่ในอนิจจสัญญาซึ่งได้กล่าวไว้มากแล้ว การเจริญมรณสัญญาในที่นี้หมายถึงการตรึกถึงความตายที่ตัวเองจะต้องประสบในวันหนึ่งโดยแน่นอน สำหรับบุคคลผู้เจริญมรณสัญญาเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามีมรรคอนาคามีผลนั้นจะต่างจากการเจริญมรณานุสติในที่อื่นๆ การเจริญมรณสัญญาเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งอนาคามีมรรคอนาคามีผลนั้น เป็นการพิจารณาหลังจากเห็นทุกข์ เพราะความยึดมั่นในกามทั้งหลายแล้ว เป็นการตรึกเพื่อย้ำเตือนกับตนเองว่า หากเรายังมีความยินดีในกามหรือยินดีในความสุขของโลกนี้แม้เล็กน้อยเพียงปลายเล็บหรือปลายผม ตายแล้วก็จะต้องเวียนกลับมาเกิดใหม่ในโลกนี้อีก เป็นการตรึกถึงความตายเพื่อให้ใจตัดขาดความยินดีในกาม คือในรูปรส กลิ่น เสียงสัมผัสโดยเร็วที่สุด ก่อนความตายจะมาถึงนั่นย่อมหมายความว่าเมื่อตรึกอย่างนี้เมื่อพิจารณาเห็นว่าความสุขใดอันตนยังละไม่ได้ ก็จะรีบภาคเพียรละให้ได้เร็วไว เพราะความสะดุ้งกลัวต่อการต้องกลับมาเกิดใหม่ในกามโลกเป็นเหตุ พระพุทธองค์ตรัสสรรเสริญอานิสงส์การเจริญมรณสัญญาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุมีใจที่อบรมแล้วด้วยมรณสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหดกลับงอกลับหมุนกลับ ไม่ออกไปรับความติดใจในชีวิต อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ ขนไก่หรือเส้นเอ็น ที่เขาใส่เข้าไปในไฟย่อมหดกลับงอกลับหมุนกลับ ไม่คลี่ออกฉันใด ภิกษุมีใจที่อบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหดกลับงอกลับหมุนกลับ ไม่ออกไปรับความติดใจในชีวิตฉันนั้นเหมือนกันแล อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ ถ้าภิกษุมีใจที่อบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปตามความติดใจในชีวิต ความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ ภิกษุพึงทราบข้อนี้ว่า มรณะสัญญาเรามิได้เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายจึงไม่มีแก่เรา ภาวนาภละของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกษุนั้นจึงเป็นผู้รู้ชัดในมรณะสัญญานั้น แต่ถ้าภิกษุมีใจที่อบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหดกลับ งอกลับ หมุนกลับ ไม่ออกไปรับความติดใจในชีวิต อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ ภิกษุพึงทราบข้อนี้ว่า มรณะสัญญาเราเจริญดีแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายจึงมีแก่เรา ภาวนาพละของเราถึงที่แล้ว เพราะฉะนั้นภิกษุนั้นจึงเป็นผู้รู้ชัดในมรณะสัญญานั้น เราจึงกล่าวไว้เช่นนั้นว่า มรณะสัญญาที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก หยั่งลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด แม้ข้อปฏิบัติในส่วนวิปัสสนาที่จะต้องเจริญให้มากจะมีถึงห้าอย่างด้วยกัน แต่คำว่าทำให้มากนี้มิได้หมายความว่าจะต้องทำให้มากเท่ากัน ขึ้นอยู่กับผู้นั้นมีจริตหนักไปทางใด ก็ให้เจริญในกรรมฐานนั้นเป็นหลัก เจริญให้มากเป็นพิเศษ หนึ่ง ผู้หนักไปทางกามราคะ ต้องเจริญอสุภสัญญาให้มากเป็นกรณีพิเศษ แล้วพิจารณาโทษของกามเป็นลำดับรองลงมา ส่วนกรรมฐานอื่นเป็นกรรมฐานเสริม ความเจริญเป็นบางครั้งบางคราวตามสภาวะธรรม สอง ผู้หนักไปทางปฏิฆะ ต้องเจริญอนิจเจทุกขสัญญา หรือพิจารณาโทษของกามให้มากเป็นกรณีพิเศษ แล้วพิจารณาอสุภสัญญาเป็นลำดับรองลงมา ส่วนกรรมฐานอื่นเป็นกรรมฐานเสริม ควรเจริญเป็นครั้งคราวตามสภาวะธรรม ในกรณีเจริญอนิจเจทุกขสัญญา หรือพิจารณาทุกข์อันเกิดจากความไม่เที่ยงของกามนั้น ถ้าพิจารณาอย่างแยบคายและต่อเนื่องด้วยลักขณูปนิชฌานแล้ว ทุกเข อนัตตสัญญา คือความกลัวต่อทุกข์ จึงรีบปล่อยวางกามเก่า และไม่ยึดถือกามใหม่มาเป็นแหล่งความสุขของตน จะเกิดขึ้นตามมาเองอัตโนมัติ ถ้าพิจารณาด้วยคณิกะสมาธิหรืออุปจารสมาธิ การพิจารณาจะทำได้ไม่ต่อเนื่อง จะหยุดบ้างพิจารณาบ้างเป็นระยะระยะ เพราะกำลังของสมาธิไม่มากพอ แต่ถ้าพิจารณาด้วยลักขณูปนิชฌานจะทำได้ต่อเนื่องยาวนาน สองถึงสาม วัน ซึ่งเป็นเวลาที่มากพอสำหรับการอบรมสมาธินทรีย์และปัญญินทรีย์ ซึ่งเป็นปัจจัยทำให้บรรลุอนาคามีมรรค เมื่อเจริญอนิจเจทุกขสัญญาและทุกเขอนัตตสัญญาจนเพียงพอแล้ว สุดท้ายจิตจะละวางการพิจารณากาม แล้วกลับมาทบทวนสมุทัย คือขันธ์ห้าตัวเองอีกครั้ง แต่เป็นการทบทวนระยะสั้นๆ เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น เพราะจิตแจ่มแจ้งขันธ์ห้าในขั้นตอนเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์แล้ว ในขั้นตอนทบทวนขันธ์ห้าระยะเวลาสั้นๆเพียงไม่กี่นาทีนี้สำคัญมาก ถ้าทำสมาธิได้แค่พอประมาณ คือไม่ถึงฌานสี่ จะได้บรรลุธรรมเพียงอนาคามีมรรคเท่านั้น ยังไม่บรรลุถึงขั้นอนาคามีผล ในการเจริญอนิจจสัญญาและทุกขสัญญา ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ย่อมเป็นของเข้าใจได้ง่าย สำหรับอริยบุคคลโสดาบันและสกทาคามี เพราะกระบวนการหรือสภาวะจิตสภาวะธรรมในการวิจัยแยกแยะขันธ์ห้าเพื่อละสักกายทิฏฐิเป็นอย่างไร กระบวนการหรือสภาวะจิตสภาวะธรรมในการพิจารณาอนิจเจทุกขสัญญา และทุกเขอนัตตสัญญาก็เป็นอย่างนั้น ต่างเพียงแค่โจทย์ใหญ่ในการพิจารณาเท่านั้นเอง พระโสดาบันพิจารณาเรื่องขันธ์ห้า แต่พระอนาคามีพิจารณาเรื่องกามคุณทั้งห้า ถ้าโจทย์ยังคงเดิมคือขันธ์ห้าและยังพิจารณาแบบเดิมๆ ผลลัพธ์ก็ย่อมออกมาเหมือนเดิม จิต ย่อมยังอยู่ในระดับเดิมคือโสดาบันหรือสกทาคามี แต่เพราะเปลี่ยนโจทย์จากขันธ์ห้ามาเป็นกามคุณทั้งห้า ผลลัพธ์จึงออกมาไม่เหมือนเดิม คือสามารถทำให้แจ้งซึ่งอนาคามีมรรคหรืออนาคามีผล ซึ่งมีกำลังสมาธิมากพอ สำหรับอริยบุคคลที่มีจุดด้อยในเรื่องสมาธิก็ไม่ต้องกังวลใจหรอกว่าชาตินี้เราคงไม่สามารถก้าวถึงภูมิของอนาคามีได้เพราะการทำสมาธิให้บริบูรณ์เป็นของยาก ที่บอกว่าไม่ควรกังวลเพราะว่าการเข้าสู่กระแสอนาคามีมรรคนั้นอาศัยสมาธิเพียงระดับปฐมฌาน และปฐมฌานที่กล่าวถึงนี้ ก็เป็นฌานวิปัสสนาด้วยไม่ใช่ฌานสมถะ ซึ่งเป็นของง่าย สำหรับผู้หนักไปทางปัญญา ความต่างของฌานสมถะและฌานวิปัสสนาก็คือ ฌานวิปัสสนานั้นจิตแน่วแน่อยู่กับการเจริญวิปัสสนาคือพิจารณาอย่างแน่วแน่อยู่กับสิ่งที่ตนสงสัยจนกว่าจะได้คำตอบตราบใดที่ยังไม่ได้คำตอบแบบหมดสงสัย จิตก็ยังจดจ่ออยู่กับการพิจารณาต่อไป โดยไม่สนใจวันเวลาผ่านไปเท่าใดแล้ว แต่เมื่อใดที่ได้คำตอบอย่างกระจ่างแจ้งแล้ว การพิจารณาจะยุติแบบปิดสวิตช์ทันที ส่วนฌานสมถะนั้น จิตจะแน่วแน่อยู่กับอารมณ์สมถะเพื่อประคองใจให้เป็นหนึ่ง ฌานวิปัสสนาจึงเหมาะกับคนปัจจุบัน ที่มักใช้สมองครุ่นคิดในเรื่องราวต่างๆ ส่วนฌานสมถะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยชอบใช้ความคิดมากนัก คนประเภทนี้ส่วนใหญ่แล้วมักมีอุปนิสัยพูดน้อย ถามคำตอบคำประมาณนั้น เหตุผลอีกอย่างที่บอกว่าไม่ควรกังวล เพราะรู้สึกว่าการทำสมาธิระดับฌานเป็นของยากก็คือ ให้เพียรพยายามปฏิบัติธรรมโดยอาศัยฌานวิปัสสนา ให้เข้าสู่กระแสอนาคามีมรรคให้ได้ก่อน เมื่อเข้าสู่กระแสอนาคามีมรรคได้แล้ว การจะทำสมาธิให้บริบูรณ์เพื่อก้าวขึ้นสู่อนาคามีผล ก็เป็นสิ่งไม่เหลือวิสัยแล้ว เพราะกิเลสลดลงอย่างมากแล้ว ยิ่งกิเลสเหลือน้อยเท่าไหร่ การเจริญสมาธิก็ยิ่งทำได้ง่ายมากเท่านั้น เหมือนเงาตามตัว ที่สำคัญพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า บุคคลที่เข้าถึงมรรคแล้ว เป็นบุคคลที่ไม่สมควรทำกาละก่อนจะเข้าถึงผล เพราะฉะนั้นถ้าอาศัยฌานวิปัสสนาจนสามารถเข้าถึงกระแสอนาคามีมรรคได้แล้ว จะมีสิ่งใดต้องกังวลถึงอนาคามีผลอีกเล่า อย่างไรเสียก่อนความตายจะมาถึง จิตย่อมก้าวถึงขั้นอนาคามีผลแน่นอน แม้จะไม่ได้บรรลุอรหันต์ในชาตินี้ แต่การได้บรรลุอนาคามีแล้วไปบังเกิดในพรหมโลก ชั้นปัญจสุทธาวาส ก็ไม่ต่างจากพระอรหันต์มากนัก ต่างเพียงแค่พระอรหันต์เมื่อทำกาละก็นิพพานทันทีไม่ต้องเกิดอีก ส่วนอนาคามีเมื่อทำกาละแล้ว ต้องไปบังเกิดในปัญจสุทธาวาสอีก เพื่อรอนิพพานบนพรหมโลก ยุติการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏโดยตลอดกาล